อยุธยาไม่ใช่แค่ตัวแทนวัฒนธรรมความเป็นไทย แต่เป็นลักษณะของการรวบรวมความเป็นนานาชาติ
อืม
ทั้งยุโรปเอเชียผสมผสานเข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็เกิดอัตลักษณ์ของความเป็นอยุธยา
อืม
มาก ยิ่งขึ้นไปอีก จนกระทั่งทำให้เป็นอยุธยาอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ แต่ชาติที่
อืม
ที่ผมรู้สึกสนใจมากเป็นพิเศษ ที่มีการ เปิดเผยข้อมูลเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ อยู่ในกระแสหลักเนี่ยน้อยมากก็คือเรื่องราวของวัฒนธรรมเปอร์เซียในอยุธยา
จริงๆวัฒนธรรมเปอร์เซียในอยุธยาเนี่ยหรือกระทั่งแทรกซึมเข้ามาในวัฒนธรรมไทยเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นชาติหรือเป็นชนชาติที่มีความสำคัญสูงมาก ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลา ยิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง หก ทศวรรษ ซีคอน
ทีนี้เราก็จะมาคุยกันในประเด็นที่มีคนสงสัยถาม แล้วเราก็จะเจอบ่อยใน ความคิดเห็นเวลาเราเข้าไปตามโซเชียลมีเดียนะฮะ
ครับ
เวลามีเสนอประเด็นอะไรเนี่ยแล้วก็เกิดวิวาทะกันในคอมเมนต์ยาวเหยียดเลยนะฮะ แล้วมักจะเจอข้อสรุปแบบ รวบยอดง่ายๆว่าเกิดทันเหรอถึงรู้มากหรือบางคนก็มา
ฮะ
สรุปเลยว่าผู้ชนะเท่านั้นที่เขียนประวัติศาสตร์อันนี้คุณเสงมองยังไงเนี่ย
<laughs> บางทีก็ เป็นเจอประจำเวลาที่ต้องการที่ใครสักคนหนึ่งต้องการจะยุติหัวข้อสนทนานั้นที่มันไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย ก็จะต้องจบด้วยคำว่าผู้ชนะเขียนประวัติศาสตร์บ้าง เกิดทันเหรอ เราจำเป็นต้องเกิดทันไหมครับในการที่เราจะศึกษาประวัติศาสตร์
เรื่องที่เกิดทันเราไม่รู้ก็เยอะนะฮะหรือเรื่องที่เกิดไม่ทันแล้วเรา ถ้าเราไม่มืดบอดนะฮะเราอ่านหนังสือเราศึกษาหาความรู้เรา
ฮะ ครับ
ง่ายๆเราหาหนังสือสักเล่มสองเล่มมาอ่านเนี่ยเรามันก็ทำให้เรารู้เพิ่มขึ้นพอสมควรแล้วนะ
ครับ
คุณจะเอากี่พันปีก็ได้มีหมดนะฮะ
<laughs>
มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดทัน
ดังนั้นเนี่ยวิชาประวัติศาสตร์มันจึงกลายเป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนกันนี่คือสิ่งที่เราพยายามเน้นย้ำอยู่เสมอว่า
ใช่ฮะรากศัพท์คำนี้ก็ชัดเจนจากภาษากรีกฮิสตอเรียเนี่ยหมายถึงการสืบสวนสอบสวนการสืบค้นนี่การสืบค้นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องมีหลักฐาน
อ่า ฮะ
มันต้องมีเงื่อนงำมันต้องมีพยานแวดล้อมมี มันคือมันเหมือนเราเรากำลังสืบคดีนะคดีเก่าๆทางประวัติศาสตร์ซึ่ง
ครับ
หลักฐานที่เราหามามันก็ต้องผ่านการประเมินว่าเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือไหมเป็นหลักฐานที่ยังอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องดูรอบด้านชั่งน้ำหนักนะฮะและพอเราเจอเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาหนึ่งของพื้นที่หนึ่งแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของพื้นที่โดยรอบหรือช่วงเวลาอื่นต่อเนื่องลงมาหรือก่อนหน้านั้นขึ้นไป
ครับ
ว่ามันประติดประต่อกันแล้วเนี่ยมันเข้ากันได้ไหม
ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเกิดทันไม่เกิดทันไม่เกี่ยว
ไม่จำเป็นนะฮะมันคนคนที่ตอบแบบนี้เนี่ยอาจจะใจร้อนอาจจะหงุดหงิด
ครับ
อาจจะคุมสติไม่อยู่นะฮะเกิดทันหรือเปล่าอันนี้ตกไปเลยนะฮะหลายเรื่องเราก็เกิดไม่ทันเราก็เราก็รู้ รู้ได้แม้กระทั่งหนังเพลงเก่าๆก่อนเราเกิดเราก็สามารถที่จะหามาฟังมาศึกษา
บางทีเกิดทันก็ยังไม่รู้ <laughs> ก็ยังได้
เรื่องราวณขณะนี้วินาทีที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยเต็มไปหมดเลยเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้เยอะแยะนะฮะ หรือผู้ชนะเขียนประวัติศาสตร์เนี่ยผมคิดว่า ผู้แพ้ก็เขียนได้
ฮะ
เพียงแต่ว่าผู้ชนะแน่นอนผู้ชนะในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเป็นเรื่องสงครามหรือการเมืองเนี่ยมันก็ขึ้นมา กลุ่มอำนาจรัฐ
ฮะ
ดังนั้นเขาอาจจะมีโอกาสเผยแพร่ข้อมูล ในในมุมของเขาได้มากกว่าผู้แพ้ก็อาจจะมี ความจำกัดในการเผยแพร่ข่าวสารข้อมูลของตัวเองแต่เมื่อเวลาผ่านไปในที่สุดมันก็มีข้อมูลของทุกฝั่ง
ครับ
เมื่อถึงวันที่ผู้แพ้ขึ้นมาเป็นผู้ชนะบ้าง ข้อมูลของฝั่งตัวเองก็กระจายออกไปดังนั้นเนี่ยข้อมูลทั้งฝั่งแพ้หรือชนะสมมุติเราเรานิยามง่ายๆหยาบๆว่าแพ้หรือชนะเนี่ย
ฮะ
มันก็สลับกันขึ้นลงขึ้นลงแล้วในที่สุดมันก็กองเป็นข้อมูลเต็มไปหมดแล้วเราซึ่งอยู่ในยุคปัจจุบันเราย้อนกลับไปเนี่ยเราสามารถหยิบทั้งสองฝั่งมาศึกษาได้หมดเลย นะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตาม หรืออาจจะมันไม่ใช่มีแค่สองฝั่งจริงๆมันก็คละกันไปหมดนะฮะ ในที่สุดเนี่ยไอ้คำพูดประเภทที่ว่าเกิดทันหรือ หรือ ผู้ชนะเท่านั้นเขียนประวัติศาสตร์จึงเป็นคำพูดที่ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นทั้งในแง่ของความรู้ แล้วก็ทัศนคติ
ครับ
นะฮะอันนั้นเป็นมุมที่คับแคบแล้วก็ ขี้หงุดหงิดไปนิดนึง <laughs> นี้ในการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะมีคำพูดหนึ่งซึ่งผมชอบมากตั้งแต่สมัยผมเรียนนะฮะเป็นคำพูดของนักประวัติศาสตร์อังกฤษชื่อ อี เอช Carr นะฮะ ท่านพูดไว้ว่าประวัติศาสตร์คือบทสนทนาอันไม่รู้จบคือคุยกันตลอดเวลา ระหว่างปัจจุบันกับอดีตมันเหมือนกับเราที่อยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเรากำลังคุยกับอดีต แล้วมันเป็นบทสนทนาที่ไม่รู้จบก็แปลว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา ถ้ามันรู้จบเมื่อไหร่มันคือประวัติศาสตร์มันหยุดมันนิ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามองว่ามันนิ่งมาตลอด วันหนึ่งมันมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาข้อมูลหลักฐานใหม่มันก็พลิกได้แล้วมันก็ไปต่อของมันอีกงั้นไม่มีประวัติศาสตร์เรื่องใดที่ มันยุติ คำว่าประวัติศาสตร์ในที่นี้หมายถึงการศึกษาผ่านการตีความนะฮะ เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ย มีบางท่านก็จะคุยเสนอว่า ประวัติศาสตร์เนี่ยในที่สุดมันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกแต่มันเป็นเรื่องเสมือนจริง
ฮะ
เรื่องเสมือนจริงคือหมายถึงว่าณ หลักฐานข้อมูลเหตุผลณเวลานั้น มันทำให้ภาพมันออกมาประมาณนี้
ฮะ
ซึ่งแน่นอนว่า เป็นนักประวัติศาสตร์คนอื่นอาจจะมองอีกภาพหนึ่งด้วยหลักฐานข้อมูลเดียวกันนั่นแหละแต่ตีมันผ่านการตีความเพราะการผ่านการตีความเนี่ยมันไม่ไม่รู้จบ
ครับ ฮะ ครับ
มันคือพยายามหาภาพเสมือนจริงที่สุดที่จะอธิบายอดีต แล้วโยงมาถึงปัจจุบัน มีคนถามผมไม่รู้แต่ให้คุณเสกตอบก่อนเราจำเป็นต้องศึกษาประวัติศาสตร์ไหม
ประวัติศาสตร์อันนี้ถามเยอะ ผมถ้าผมตอบไปเนี่ยคนก็จะงงและตกใจผมก็จะบอกว่าไม่มีความจำเป็น
ผมเหมือนผมเลยผมว่าไม่จำเป็นนะฮะไม่ชอบก็ไม่ต้องศึกษาไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะ
<laughs> ไม่จำเป็น <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องตอบแบบโลกสวย
ประวัติศาสตร์ ประเด็นแต่ประเด็นของมันคือประวัติศาสตร์เนี่ยมันถูกนำมาใช้ในเรื่องของการที่เราคุยกันไปหลายครั้งนะฮะเรื่องของการสร้าง ค่านิยมบางอย่างทางการเมืองจะเป็นชาตินิยมจะเป็นการกล่าวหานู่นนี่นั่นหรือการยกตัวเองก็แล้วแต่เนี่ยมาถูกนำมาใช้เพราะไม่มีเรื่องใดที่มันสำคัญไปกว่าเรื่องราวในอดีตที่มันทำให้เรารู้สึกมันเรามีอะไรที่พิงหลังอยู่ตลอดเวลามันทำให้เกิดความมั่นใจแล้วสมมุติเราไม่รู้เลยว่าร้อยปีที่แล้วเราเป็นมายังไงนะบางทีมันก็เกิดความรู้สึก
ครับ
โหวงโหวงเหมือนกันนะฮะว่าแบบเอ๊ะเราเรามีที่มาที่ไปยังไงหรือแม้กระทั่งเราไม่รู้เลยว่าบรรพบุรุษเราเป็นใคร ไม่ต้องระดับประเทศชาติหรอกนะฮะเราระดับส่วนตัวเราเนี่ยแหละ
ฮะ
พ่อแม่เป็นใครปู่ย่าตายายมาจากไหนเนี่ยถ้าคุณสติไม่แข็งพอเนี่ยบางทีคุณก็จะเกิดความเขาเรียก ขาดความมั่นใจในตัวเองขาดความรู้สึกอบอุ่นบางอย่างที่มันลึกๆใช่ไหมฮะ
แต่ขณะเดียวกันถ้าถ้ามีเรื่องราวที่มากกว่านั้นมันก็จะทำให้เหมือนบางทีมันก็เป็นการเพิ่มคุณค่าบางสิ่งบางอย่างทางด้านอย่างน้อยก็จิตใจและความรู้สึก
อ่า อ่าแต่ถามผมจริงๆก็คือประวัติศาสตร์ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้
ฮะ
เพราะว่ามัน
แต่รู้ก็ดี
รู้ก็ดีเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องที่ควรรู้ถ้าถ้าเราสนุกกับมันนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ
เราบางคนไม่รู้ประวัติศาสตร์เลยนะฮะก็เขาก็ดำเนินชีวิตแล้วก็ ทำชีวิตให้มีคุณค่าได้ด้วยแง่มุมอื่นที่เขาศึกษานะฮะ
ครับ
แต่ในที่สุดเนี่ยวิทยาการต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์หรือศาสตร์อื่นๆเนี่ยในสุดมันก็ไหลเคลื่อนไหวถ่ายไปเป็นเขาเรียกอะไรพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันหมด นะฮะแล้วมันก็เชื่อมโยงงั้นการศึกษาประวัติศาสตร์เรากลับมาอยุธยาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือจากที่เราเริ่มต้นมาจากคำถามของท่านผู้ชม จากประเด็นที่มันสื่อสารมาถึงเราเนี่ยนะฮะแล้วเราก็มาคุยกันเราก็จะแตกประเด็นไปถึงการศึกษาประวัติศาสตร์ในแง่ที่เราคิดว่ามันน่าจะ เกิดประโยชน์ต่อคนที่ศึกษามากที่สุด เกิดพิษภัยน้อยที่สุด
เราก็เชื่อว่าการที่จะมาเยือนอยุธยาในแต่ละครั้งที่เราได้ศึกษาเพิ่มแต่ละช่วงเวลา จะทำให้อยุธยาเสมือนจริง ในแบบฉบับที่แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
อืม ถ้าใครดูรายการเรามาประจำก็จะพบอันหนึ่งก็คือบางทีเราไปตามวัดหรือตามโบราณสถานต่างๆเนี่ยแล้วเราก็มักจะตีความไม่เหมือนกับสิ่งที่ป้ายบอก เราไปปรับลดอายุเขาส่วนใหญ่นะจะลดอายุลงนะไม่ไม่เก่าเหมือนที่ที่บอก ซึ่งอันนี้มันก็เราก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อยุตินะฮะมันมันคือการตีความในแง่มุมใหม่
ครับ
คนที่ไม่เห็นด้วยไม่มีปัญหาเลย
ครับ
แต่ว่าไม่เห็นด้วยแล้วมาหงุดหงิดโมโห อวดอ้างตัวเองแบบอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ในแง่วิชาการก็ถือว่าใช้ไม่ได้
ครับ
อ่ามันก็เป็นเรื่องของคุณแต่ว่า เราคุยกันตั้งแต่ตอนแรกนะฮะว่า คุณคุณฟังเราแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกไม่ชอบใจอะไรนะเป็นปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของเรา
เป็น <laughs> ใช่
ปัญหาของเราคือการนำเสนอในในในมุมที่มีเหตุและผลแบบของเรา
ครับ
นะฮะฟังแล้ว ชอบไม่ชอบ รับฟังเอาไปศึกษาต่อแล้วก็แลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแง่มุมที่เราพยายามจะพูดคุยกันนะฮะ รายการของเราเนี่ยต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะมีการพูดคุยกันในประเด็นแบบนี้บ้างสลับกับการไปลงพื้นที่บ้างนะฮะ ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชม แล้วก็ทำให้เราได้มีประเด็นเอาไปคิดต่อกันบ้างนะฮะ
ดังนั้นในสิ่งที่เราได้มาเยือนอยุธยาในรอบนี้เนี่ยเพื่อจะทำให้ภาพอยุธยามันมีความ ชัดมากยิ่งขึ้นผ่านการถามตอบของผู้ชมทางบ้านมานะครับ ในส่วนของในมุมมองของของผมเองเนี่ยเมื่อเวลาที่มองอยุธยาหลังจากที่ทุกครั้งที่มีการได้ได้ศึกษากับมันเพิ่มเติมภาพมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อืม
นะครับจนกระทั่งในภาพในวันนี้สำหรับผมเนี่ยอยุธยาไม่ใช่แค่ตัวแทนวัฒนธรรมความเป็นไทยแต่เป็นลักษณะของการรวบรวม
อืม
ความเป็นนานาชาติ ทั้งยุโรปเอเชียผสมผสานเข้าไว้ด้วยกันแล้วก็เกิดอัตลักษณ์ของความเป็นอยุธยา
อืม
มาก ยิ่งขึ้นไปอีกจนกระทั่งทำให้เป็นอยุธยาอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แต่ชาติที่
อืม
ที่ผมรู้สึกสนใจมากเป็นพิเศษ ที่มีการ เปิดเผยข้อมูลเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับอยู่ในกระแสหลักเนี่ยน้อยมากก็คือเรื่องราวของวัฒนธรรมเปอร์เซียในอยุธยา
จริงๆวัฒนธรรมเปอร์เซียในอยุธยาเนี่ยหรือกระทั่งแทรกซึมเข้ามาในวัฒนธรรมไทยเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นชาติหรือเป็นชนชาติที่มีความสำคัญสูงมาก เราอาจจะรู้จักจีนอินเดียหลักๆนะฮะหรืออาจจะแถวๆนี้มอญ
ครับ ครับ
เขมรพม่าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เปอร์เซียเนี่ยเข้ามาอยู่ในวิถีวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยและแทรกซึมผ่านวิถีชีวิตประจำวันเลยด้วยซ้ำมากมายก่ายกอง
ครับ
แต่ว่าเราความทรงจำอันนี้มันหายไปหมดหลังจากกรุงแตกเนี่ยมันหายไปเลยนะฮะโอเคในแง่ของความสัมพันธ์การไปมาหาสู่มันอาจจะจบลงตรงนั้น
ครับ
นะฮะแต่ว่าจริงๆมันมีความผมคิดว่าเป็นแกนหลักอันหนึ่งที่สร้างวัฒนธรรมอยุธยาแล้วต่อมาคือวัฒนธรรมสยามเนี่ยแหละ มันซึมอยู่ข้างใน
ครับ
ผมคิดว่า เราน่าจะไปถ่ายกันไหม
จะไปถึงเปอร์เซียอิหร่านเลยเหรอครับ
ไปที่อิหร่านเลยไหมไม่รู้คุณผู้ชมต้องลองติดตามดูนะฮะไม่แน่อาจจะโผล่มา ตอนสองตอนนี้ก็ได้ ยังไงลองติดตามดูแล้วกันครับ ผมกับอาจารย์เส่งนิรุตโลหะรังสีก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามรายการสองคนสองประวัติศาสตร์มาโดยตลอดนะครับ
ถ้ายังไงก็ตามนะครับฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับเราสองคนจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำรายการดีๆอย่างนี้นำเสนอกับทุกท่านต่อไปครับปากน้ำสมุทรปราการมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประวัติศาสตร์ของไทยนะฮะตั้งแต่ยุคอดีตนะฮะ เอาง่ายๆนะฮะทุกท่านก็คงนึกออกมันเป็นที่ที่เรือ จากนานาชาติเนี่ย
ครับ
เข้าสู่แผ่นดินสยาม
<laughs>